ห้า วิธีเป็นคนน่ารักแบบไม่รู้ตัว หนึ่ง ยิ้มง่ายร่าเริงสดใส มีความสุขจากภายใน โลกนี้เหมือนสนามเด็กเล่น ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มง่าย แค่ยิ้มก็ทำให้คุณเป็นคนน่ารักแบบไม่รู้ตัวแล้วค่ะ วิธีที่สอง มีน้ำใจ เฮ้ย ฝรั่งนี่หว่า
Whoa, what is this?
เฮ้ย ดูท่าทางจะหลงทาง แต่เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนี่
Where is airport?
เราต้องไปช่วยเขา จะต้องไม่ปล่อยให้เขาหลงทาง คนน่ารักมักมีน้ำใจ และชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ถึงแม้ในบางสถานการณ์เราอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ก็มักจะพุ่งตัวเข้าไปช่วยทันที นี่แหละค่ะ ทำให้กลายเป็นคนน่ารักแบบไม่รู้ตัว วิธีที่สาม รู้จักแบ่งปัน การแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆ ให้คนรอบข้าง ทำให้องศาความสุขเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
ขอบคุณนะ น่ารักจัง
วิธีที่สี่ ไม่เพิกเฉยต่อสิ่งตรงหน้า แบบไม่น่ารัก เอ้ย ใครโยนขวดมาวะเนี่ย ไม่มีมารยาทเลย เฮ้ย เซ็งอ่ะ เฮ้ย แบบน่ารัก ลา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  ลาบัมลำลา อุ้ย ขวดตกมาจากฟ้าเหรอเนี่ย หยิบไปทิ้งขยะดีกว่า ได้ทำดีสบายใจ ห้า มีความมั่นใจในตัวเอง
โลกเราอะกลมนะ ไม่ใช่แบน รู้ยัง
โอ้ย นึกมาตั้งนานว่าโลกแบนกลมนี่เอง
อาณาจักรเก่าก่อนของไทยคือ อาณาจักรสุโขอะไร ไหนไหนใครจะตอบ
สุโขทัยไงเราตอบได้หนูค่ะ <laughs> คลิปจบแล้วค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอแบบนี้อยากให้แพรวทำอีก อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแพรวด้วยนะคะ